ได้แล้วนะคะ2 ลังในวันนี้นี่คือทีมงานนะคะ
ทีมงานนะครับทีมงานอยู่คุยเดียนะครับ
ทีมงานหวิงหวิงหาผึ้ง โดนต่อยกันละนาวเลยดูดูดูไข่ผึ้งสดสดสวยไหมสวยไหม
อ๋อต้นน้ำหอมเครื่องเบ้
เหมาะกว่าตะกี้กัน
สวยสวยสวยดูน้ำดู
เขาเนาะ
สุดยอดนี่นะ
น้ำ
ก้อนยังวะยังงาม
โอ้ยรวงผึ้งรวงผึ้งสวยมาก
นี่แดน ตันเนาะได้เนาะ
เอานั่นน่ะโชว์ไปติ๊กเด้อ
เอาไปครับ
แสนตัวเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามันหัน
ดับเนี่ยเขาไปเนี่ย
ไอ้นี่ก็เป็น
ผมจะก็
ไข่ผึ้งนะข้างล่างก็เป็นน้ำผึ้งเต็มเลย
ไปเยอะแยะเยอะแยะเลย
เปิดไข่เปิดอันนั้นให้พี่หน่อยดิ
เนี่ย
อยากดูน้ำมันอ่ะ ดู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 ไข่ดูไข่
ก็ดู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 กันแล้วแต่
ดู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 เธอทำ
ดู ของป่าแท้นะคะดูดูมีไข่อยู่ข้างล่าง เฮ้ยดูดีดีดี ดูไข่มันดูไข่มัน
แม่มันตอบมัน
ใครโดนต่อยมั่งใครโดนต่อยมั่งไม่โดนเนาะ
ยกมือยกมือเฮียเฮ้ยจ้ะ
คนนี้เป็น
บายบาย ไม่โดนต่อย
<laughs> มือขึ้น
ธรรมดา
ป่าเซียนเลยค่ะ เนี่ยค่ะถ้าใครมี ผึ้งเจอผึ้งที่ป่าก็
ติดต่อมาได้
ติดต่ อมาได้ค่ะเรามีทีมงานขึ้น
ติดต่อจากศิล
ให้
น้ำหวาน
ขึ้นผึ้งโดยเฉพาะเลยนะ นี่เดี๋ยวเราต้องออกจากป่าลึกไปอีกแล้ว
ไปมากันนะ
ออกจากป่าแล้ว
เหงื่อเต็มตัวเลยค่ะ โอเคเจอกันคลิปหน้านะคะออเดอร์มาเลยสดๆน้ำผึ้งป่าแท้ 100% 0822160517 ค่ะ
99.9% ช่วงนี้แม่มาสวย
ทีมงานหวิงหวิงค่ะ